สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ สวัสดี ทุกการติดตามทุกคนรับที่มารับชมนะคะอ้าววันนี้ก็มาเจอกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของวันที่สี่นะคะซึ่งแอดให้เด่นที่สาม ห้า เก้าวิ่งรูดที่ห้าเนาะ สำหรับรูดที่ห้านะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจห้า หก เจ็ดอ้าว หก ห้า เจ็ดล่างเก้า แปดนะคะ เด่นสามมาเด่นเก้ามาล่างอ่ะเด่นห้ามาบนดูแอดก็เด่นเก้ามาล่างนะคะรูดที่ห้า ห้า เจ็ดมาตรงๆตัวที่แอดเน้นสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะส่วนในรอบพิเศษสาม สอง หนึ่ง สามมาหลักร้อยนะคะล่างหนึ่ง หกแอดก็หลุดไปหนึ่ง สอง สอง หนึ่งมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าเว้นได้วันเดียวนะคะ วันนั้นก็มาแบบเด้งๆพอเมื่อวานให้ไป ที่หนึ่ง ไม่มามาวันนี้นะคะมาตามหลังเสียดายมากๆเลย อ่าส่วนหนึ่งหกนะคะไปเข้าแนวทางเลขทูบเนาะแนวทางเลขทูบที่แอดให้ไปในกลุ่มนะคะสำหรับหนึ่งหกเนาะ อ่ามาตามต่อกันนะคะ เกือบสามตัวแล้วแนวทางเลขทูบถ้าเป็นอ่าสามหนึ่งหกนี่มาสามตัวเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะสี่แปดหกล่างสี่เก้านะคะอ่ะเด่นที่เก้ามา ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสองนะคะล่างสองหนึ่ง สองหนึ่งมาแบบเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะอย่างนี้วันนี้ มาในรอบเฉพาะกิจในรอบแรกตัวที่แอดเน้นตรงๆเลยนะคะสำหรับใน อ่าเฉพาะกิจบนเนาะยังไงก็ตามต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะแอดก็ อ่าไปตามสูตรเนาะพี่น้อง ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ รัฐบาลไทยลงในกลุ่มไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนสนใจรัฐบาลไทยเนาะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะส่วนชุดขาวใบขาวอ่าที่ขอน้องให้โชคเนาะเดี๋ยวแอดลงให้นะคะวันที่ อ่าสิบสี่ สิบห้าประมาณนี้นะคะเอาไว้คำนวณไปก่อนเนาะอ่าตามนี้นะคะ ใบเขียววันนี้ก็มาเช่นกันนะสำหรับในห้าเจ็ดมาในรอบเฉพาะกิจนะคะสำหรับใบเขียว มาในรอบแรกเหมือนกันดู หกสี่ก็มาในเก้าสี่มากลับหัวเนาะ อ่ะตามกันต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นกันสำหรับแนวทาง ของวันที่ห้านะคะ เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สามนะคะ เจ็ด เก้า แอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะพี่ๆจ๋าหลายคนหลายท่านถามว่า ให้นอยไหนรอบไหนมันเป็นแบบบัตรรวมเด้อพี่น้องจ๋าตั้งแต่รอบแรกรอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะอ่าแต่ถ้าใครอยากได้สายวิ่งสายรูดในกลุ่มนะแอดแยกเป็นในนอยให้นะคะสายวิ่งสายรูดจะให้ตัวสองสองสองตัวนะคะ อ่ะมาตามต่อกันนะคะสำหรับรูดที่สาม เวลาที่แอดลงคลิปเนาะฝากพี่ๆรับชมรับฟังคำอธิบายก่อนก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าแบบเลื่อนเลื่อนไปดูแค่แนวทางนะคะฟังคำอธิบายไปด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ รับชมคลิปแอดก็รับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันตรงนี้นะคะว่าแม่นอยากได้แต่ของเพิ่นแต่ก็บ่ให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าต่างคนก็ ต้องให้กำลังใจกันและกันด้วยนะคะแอดก็ไม่ได้ลงคลิปยาวลงสั้นๆนะคะ ไม่ได้ลงสิบนาทีแปดนาทีเก้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีอันนี้สี่ถึงห้านาทีเสียเวลาขอสละเวลาแค่นิดเดียวเองนะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าตัวที่แอดเน้นจะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะ อ่ะสำหรับรูดที่สามนะคะพี่พี่จ๋าแอดเน้นไปที่สามหนึ่งนะคะ สามสี่ สามเจ็ดสามแปดแล้วก็ สามเก้านะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็คืออ่า สามสาม สายเบิร์นนะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่พี่จ๋าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ